อ่ะสกอร์ ห้าหนึ่ง นะครับมันดูแบบชนิดที่เรียกว่ามันเยอะมากสำหรับเกมในระดับนี้นะครับ
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าโอเคหลายคนอาจจะบอกว่าพอฟุตบอลมันโดนนำ สองศูนย์ นะครับแล้วโดนนำ สามหนึ่ง สี่หนึ่ง เนี่ย
ครับ
มันก็เปิดฉากแรกกันแล้วล่ะครับสกอร์มันก็เลยออกมาห้านะครับถ้าเอากันจริงๆความสามารถมันก็อาจจะไม่ได้เหนือขนาดนั้นคู่นี้เป็นที่จับตามองมันคือเอลคลาซิโก้เมืองไทยประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเกมระหว่างเมืองทองกับชลบุรียาวนานมากนะครับมีหลายๆเกมที่มันมีเรื่องที่เหลือเชื่อไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นในอดีตที่เมืองทองเคยไปถล่มชลบุรีมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเสมอกัน
ใช่ ครับ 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 อืม ใช่ใช่ครับ
สามสาม หรือชลบุรีนำก่อน
แล้วกลับมาแพ้อาใช่ครับ
กลับมาแพ้อะไรเงี้ยนะครับจนกระทั่งทีมคือหลังจากจบเกมอันเนี้ยมันมักจะมีเอฟเฟกต์อะไรเกิดขึ้นอยู่ประจำอ่าตอนนู้นก็จำได้ใช่ไหมฮะของกับชลบุรีนะอ่าฮะคราวนี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างก็เป็นที่จับตามองเป็นศึกศักดิ์ศรีจริงของของคู่นี้แล้ววันนี้เนี่ยพอศึกศักดิ์ศรีแบบนี้ออกมาเนี่ยมันก็ไม่มีแบบเสมอศูนย์ศูนย์ให้จืดชืดอะไรอย่างนี้เลยนะโยมันก็จะถล่มกันแบบนี้นะครับ
ใช่ครับอืม ใช่ ครับ ใช่ ครับ
โอ้โหแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเมืองทองเกิดอะไรขึ้นกับชลบุรีวันนี้ชลบุรีขึ้นในเป็นจ่า
นี่ย้อนอดีตที่ชลบุรีเคยต้องบอกว่ายิ่งใหญ่เคยชนะ
ฮะ
คือวันนี้เนี่ยชลบุรีแม้ว่าจะแพ้บุรีรัมย์เกมแรกมาที่พวกเขาโดนนำก่อน
อืม อืม
สามศูนย์ แล้วไล่มา สองสาม
ครับ
แต่ว่าพวกเขาชนะ
อ่าอืม
ชนะในบ้านมาเยือนของพวกเขาชนะ
อ่าแต้มสำคัญ
ผมว่าชลบุรีเป็นเป็นกราฟที่ขา
ครับ
ขณะที่เมืองทองวันนี้ถ้าใครได้ตามเมืองทองมาตลอดในฤดูกาลนี้หลังจากเสียวิลเลียมป๊อปไป
อืม
ฟอร์มของเมืองทองไม่สม่ำเสมอเอาซะเลยนะครับเมืองทองจะบอกว่ายังไงเมืองทองเสียประตูง่ายมาก
ครับ อืม
มาถึงวันนี้เนี่ยเมืองทองลบสามลบสามลบจากเกมนัดนี้ซึ่งลบไปสี่เลย
ครับ อืม
รวมๆพวกเขาลบสามลบสามเพราะอะไรกองหลังมีปัญหา
ครับ
โลคาโดชาในช่วงแรกไม่ค่อยได้ลงสนามหาคู่เซนเตอร์ไม่ได้ขณะที่แนวรุกพอขาดวิลเลียมป๊อปไปมิติในเกมรุกของพวกเขาดูไม่ดีซะเลย
อืม ครับ
แล้วผมเชื่อว่ามาถึงวันนี้เนี่ยปัญหาของเมืองทองมีเยอะมากพวกเขาแพ้ราชบุรีหนึ่งเสมอลำปางเสมอโคราชเพิ่งมาชนะสุโขทัย
อืม ครับ
สองศูนย์ เกมล่าสุดแม้ว่าจะบิ๊กเซอร์ไพรส์บุกไปเสมอบุรีรัมย์ได้แต่ผมว่าด้วยสถานการณ์ของมาริโอยูรอฟสกี้ฟอร์มของเขาการเล่นของลูกของเขาเนี่ยมันไม่มันฤดูกาลที่แล้วต่างกันเยอะมากพี่ปู
อืม จริงๆแล้วในโครงสร้างของเมืองทองตอนที่เซ็นกับมาริโอยูรอฟสกี้ในระยะยาวเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาให้เวลายูรอฟสกี้นานพอสมควรเพราะว่าเขารู้ว่านี่เป็นช่วงของการเปลี่ยนถ่ายการสร้างเด็กแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยมาริโอยูรอฟสกี้กลับทำทีมได้ดีเกินคาด
ครับ อืม ใช่ครับ ครับ ถูกถูกครับ
อ่ะขึ้นไปอยู่ top four top five ได้เนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมากๆด้วยศักยภาพทีมแบบนั้นเพราะฉะนั้นปีนี้มันจึงตามมาซึ่งความคาดหวังว่า
ใช่ครับ ถูก
ผู้เล่นของมาริโอเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันเติบโตมาจากประสบการณ์ตลอดทั้งฤดูกาลอ่ะมีบางคนก้าวขึ้นไปติดทีมชาตินะครับพิชาอุทามีวีระเทพป้อมพันธ์นะครับปีนี้มันก็น่าจะดีขึ้นก็หลายๆคนก็มาคาดกลับมาคาดหวังละปีที่แล้วไม่คาดหวังนะแต่ผลงานดีปีนี้กลับมาคาดหวัง
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ ใช่ใช่ ครับ
และผลงานแบบนี้เนี่ยหลายคนก็เริ่มจะออกพูดอนาคตของมาริโอละซึ่งเร็วไปไหมผมว่าก็เร็วไปอืม
ครับคือนี่มันเป็นเกมที่สองที่พวกเขาแพ้พี่ปูหนึ่งแพ้ราชสองแพ้ชลบุรี
ครับ อืมอืม
การเสมอบุรีรัมย์ได้ในนัดที่แล้วหลายคนบอกว่าพวกเขาจะกลับมาได้
ครับ
แต่ ดูดีๆนะครับการแพ้สองเกมกับการเสมอสามเกมการเสมอสามเกมของพวกเขาเนี่ยเป็นการเสมอปาง
ฮะ
ซึ่งแน่นอนว่าเสมอในบ้านการเสมอโคราชซึ่งมันมองจากภาพรวมต่างๆแล้วเนี่ยผมว่าเมืองทองมีมีปัญหาเยอะไม่เหมือนฤดูกาลที่แล้วฤดูกาลที่แล้วพวกเขาเป็นการเล่นฟุตบอลที่ดุดัน
ครับ อืม
เล่นสนุกวิ่งเยอะเกิดอะไรขึ้นกับนักเตะดาวรุ่งใช้นักเตะอายุไม่เยอะมาก
อืม ครับ
แต่ปีนี้วิ่งน้อยกว่าเดิมพี่ปู
อืมก็
ดูว่านิ่งน้อยกว่าเดิมนะแต่ว่าถ้าไปดูไปดูระยะทาง
อะฮะ ครับ
มันอาจจะเหมือนเดิมแต่ว่า
อือฮึ
ด้วยการขับเคลื่อนเกมต่างดูดาวลงไป
อ่ะ ก็เป็น เป็นแนวทางการเล่นที่คนคงต้องกลับไปคุยกันต่อสำหรับมาริโอ
ครับ
ยูรอฟสกี้นะครับแต่ก็ยังหวังว่ามาริโอจะยัง
อืม
ยังได้รับโอกาสต่อไปนะแม้ว่าจะสกอร์จะออกมาขนาดนี้แต่ต้องยอมรับว่าสองเกมข้างหน้าเมืองทองเจอของแข็งขนาดนั้นเลย
ครับ อืมใช่ครับ โอ้โหก็มาผมว่ามาถึงชั่วโมงนี้เมืองทองคงปฏิเสธไม่ได้ว่าเมืองทองต้องปรับอีกเยอะพอสมควรสองเกมต่อจากนี้พี่ปูของเมืองทองผมไม่อยากบอกว่าเจอ
ครับ <laughs> เกมหน้านะ
ต่อด้วยการเจอการท่าเรือ
การท่าเรือ อ่าฮะ ก็นี่แหละฮะ เวลาที่
ครับ
อ่า สถานการณ์มันซวนซัดซวนเซแบบนี้มันก็จะมาพร้อมๆกัน
ครับ
อ่ะ แต่ว่าเราดูกันต่อไปนะครับว่ามันจะ
อืม ครับ
เอ่อ เกิดอะไรขึ้นหลังจากเกมนี้ไปที่โดนถล่มคาบ้านถึงหนึ่งประตูต่อห้านะครับ
ครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับ รวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆ ก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดนะครับ